ว่ามันสั่น
แต่ข้างทางเขาก็ยังเป็นตะแกรงขึ้นมาได้
หญ้าหวานอิสราเอล ซื้อจากเมืองกสิณครับนี่ เอาไว้เฮ็ดแนว ยายเอกตัดปอกๆ อันนี้หญ้าเนเปียไปซื้อมาพันห้า หวานอิสราเอลนี่ซื้อมาห้าร้อยครับ <laughs> ซื้อแต่หญ้า กำลังสิปลูกใหม่ เพื่อตั๊กแตน
แต่ผู้ใดเลี้ยงตั๊กแตนบ่มีมาซื้อเด้อบาด
ท่ากินเต็มคอก เดี๋ยวสิขายหญ้าเด้ครับบัดทีนี้
ขายทั้งตั๊กแตนขายทั้งหญ้า
<laughs>
ขายทั้งหมูขายทั้งงัว
ตั๊กแตน ชึบ
ตายเลยจะสิว่าหยัง
จอบเบิ่งก่อนคอกนี่
โฆษณาขายปลา
ตึง
โอ้ยายปองจ่ายเงินมาแล้วบ่ทันได้ได้อันพักไข่
นี่มันกำลังกิน
เก็บมาให้มันเด่นมื้อนั้นบ่ได้อ่านบ่ยายอ่านอยู่แต่ว่าหากไปตลาดขึ้นเลย
นี่แหละครับ มันกำลังใหญ่
ก็เลยบ่ได้เอามาให้
หญ้าสวนเจ้าของบ่พอก็เลยได้ซื้อมาให้มัน
เมื่อวานยังจ่ายเงินมาเลย